สวัสดีครับ FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับ <coughs> ครับก็มาตามผลออกวันที่ 16 เดือน 5 พศ 2568 นะครับ กับแนวทางลาวทีวี ลาว HD แล้วก็ลาวสตาร์นะครับ ครับก็มาดูผลออกกันก่อนนะครับ แนวทางนะครับก็เป็นการคิดการคำนวณนะครับนำผลที่ออกมาคิดมาคำนวณวิเคราะห์หาเลขเด่น การนำแนวทางไปใช้ย่อมมีความเสี่ยงนะครับ เพราะเราไม่ทราบนะครับว่าผลมันจะออกอะไร เป็นเพียงการวิเคราะห์ตัวเลขน่าจะเป็นไปได้เท่านั้น ก็ขอให้สมาชิก FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ครับก็มาดูผลออกลาวทีวีกันก่อนเนาะสำหรับลาวทีวีผลออก 27527 นะครับ 275 ก็ 27 เสียดายเนาะนะครับสำหรับแนวทางนะครับเลขเด่นของผมหลุดนะครับวันนี้ 4 ก็ไม่มา 3 ก็ไม่มาเนาะนะครับ <coughs> จับไปที่ 47 นะครับ 47 ออก 27 กับ 75 นะครับ ครับก็ถือว่าแนวทางนะครับลาวทีวีวันนี้หลุดนะครับสำหรับวันที่ 16 ลาวทีวีนะครับต่อที่ลาว HD นะครับลาว HD ผลออก 08114 นะครับ 081 แล้วก็ 14 สำหรับท่านที่ใช้ชุดวินนะครับก็ได้ทั้งบนทั้งล่างเลยเนาะนะครับ แล้วก็ได้ 3 ตัวแตกด้วยนะครับใครวินนะครับก็มี 881 แล้วก็ 14 081 นะครับเข้าหมดเลยนะครับสำหรับลาว HD เมื่อวานที่ 16 นะครับส่วนตัวเจาะก็ตัวเน้นตรงๆเลย 81 นำ 8 ไปวิ่งไปลูดเข้านะครับนำ 4 ไปวิ่งไปลูดเข้านะครับสำหรับลาว HD เมื่อวานนี้นะครับที่ 16กับต่อที่ลาวสตาร์นะครับลาวสตาร์ผลออก 387 ออกตัวเดียวกับรัฐบาลไทยเลยนะครับเวลาเดียวกันด้วยนะครับ 14 นะครับถือว่าแนวทางผมหลุดนะครับเลขเด่นนะครับเด่นหลุดแต่ตัวประกบมาเลขหนึ่งแต่เลขเด่นของผมมันหลุดนะครับ ให้ 6 มา 7 ครับก็ถือว่าลาวสตาร์หลุดเนาะวันนี้ก็ถือว่าเข้าแค่ลาว HD ก็เข้าทั้ง2ตัววิ่งโลดนะครับ ถ้าใครวินก็ถือว่าวินหรือว่าเจาะ 6 ชุดก็เข้าทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับสำหรับลาว HD 8 ก็เข้าที่ 81 แต่4ก็ 49 48 แล้วก็ 41 ครับก็มาตามกันต่อเนาะสำหรับแนวทางในวันที่ 17 นะครับวันนี้ใครโชคดีกับลาว HD นะครับก็ดีใจด้วยเนาะส่วนลาวสตาร์หลุดนะครับ กลับมาตามกันต่อเนาะวันที่ 17 เดือน 5 2568 ดูลาวทีวีก่อน ลาวทีวีวันนี้ชุดวินผมให้ที่ 1 2 4 5 6 เลขเด่นผมให้ที่ 1 กับ 2 นะครับ เน้นในที่เลข 2 ก็เจาะให้ที่ 24 25 26 3 ตัวผมจับให้ที่ 926 แล้วก็ 062 หรือ 026 ก็ได้นะครับ สำหรับแนวทางลาวทีวี เน้นในที่เลข 2 26 ใครต้องการเพิ่มเติมจับเอาในชุดวินเลยนะครับใครจะเล่นเลขเบิ้ลก็เอาเลขเด่นไปเบิ้ลนะครับ 1122 นะครับชุดวินหรือท่านจะจับ 6 ตัวก็ได้นะครับยึดเลขเด่นเป็นหลักนะครับ ผมจับไปที่ 2 ตัวเน้นนะครับท่านก็จับเพิ่มเติมจะเป็น 14 15 แล้วก็ 16 นะครับสำหรับแนวทางใครจับเลข 1 ให้ระวังเลข 7 นะครับ ครับต่อที่ ลาว HD ชุดวินวันนี้ผมให้ที่ 98123 เลขเด่นผมให้ที่ 9 กับ 8 เน้นให้ที่เลข 9 เห็น 9 ก็ระวัง 6 นะครับ 91 92 93 ก็อย่าระวังเลข 8 มาด้วยกันเนาะนะครับระวัง ขอไปครับระวังเลขเด่นมาด้วยกัน ตัวที่ผมจะจับให้วันนี้ก็คือ ผมกวดเลขเด่นมาด้วยกันจับเลขเด่นเลยเนาะนะครับจะเป็น 4 9 8 5 9 8 นะครับส่วน 2 ตัวนะครับมันอาจจะไปล่างก็ได้นะครับ ก็ไม่แน่เนาะสำหรับแนวทางนะครับ ตัวที่เน้นให้คือเลข 9ครับ จุดที่น่าลุ้นที่สุดก็คือชุดนี้นะครับ ส่วนตัวนี้ก็ชุดนี้นะครับ น่าลุ้น ครับต่อที่ลาวสตาร์ ผมเดิมเน้นให้เนาะ ต้องติด 98 นะครับชุดรองก็ให้ที่ เลข 8 กับเลข 3 แล้วก็ระวังกัน เลขเด่น ผมจะไปที่ 92 แล้วกันเนาะ ก็ต่อที่ลาวสตาร์ ชุดวิน 76 450 เลขเด่นผมให้ที่ 7 กับ 6 นะครับ เน้นในที่เลข 7 74 75 70ก็ระวังเลขเด่นมาด้วยกันนะครับ ผมจะจับให้ที่ เลขเด่นแล้วกันเนาะ 576 476 เน้นที่เลข 7 ส่วนชุดรองที่อยู่ในนี้ตัวที่ผมชอบที่สุดคือ 75 นะครับ กับ 74 75 ดูว่าใครจะวินเอาเลยก็ได้เนาะนะครับ ครับใครที่รับแนวทางก็แคปเอาไว้นะครับ ครับท้ายนี้ผมก็ขออวยพรนะครับให้สมาชิก FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโชคดี ในวันที่ 17 เดือน 5 พ.ศ. 2568 นะครับขอให้โชคดีทุกท่านหยิบจับตัวไหนไปใช้ก็ขอให้เข้าขอให้ถูกนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ